หลายคนนะคะคิดเข้าใจผิดว่าเราเนี่ยเป็นคนที่สำคัญที่สุดในองค์กรเลยในแผนกเนี้ยถ้าบริษัทขาดเราหรือขาดฉันเนี่ยแล้วคุณจะรู้สึกอยากจะบอกว่าความคิดนี้นะคะเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องนะคะจริงๆแล้วเนี่ยคนทุกคนในองค์กรสำคัญหมด ต้องเข้าใจคำนี้ก่อนนะคะสำคัญหมดคือสำคัญหมด แต่จะสำคัญมากหรือสำคัญน้อยไม่เท่ากัน มันขึ้นอยู่กับว่าตำแหน่งของงานของเราตรงนั้นอยู่ตรงไหน โอเค ฉะนั้นเนี่ยคนทุกคนในองค์กรสำคัญหมด สำคัญหมด แล้วเราไม่ใช่เป็นคนเดียวที่จะทำให้องค์กรเขาอยู่รอดหรือทำให้องค์กรเขาพัง เพราะว่ากระบวนการในองค์กรหรือในบริษัทเนี่ยมันจะต้องมีเหมือนฟันเฟืองเล็กๆน้อยๆ ฟันเฟืองเล็ก ฟันเฟืองใหญ่มาช่วยกันขับเคลื่อนทำให้เกิดเรื่องของ output ขึ้นมา ฉะนั้นอย่าหลงประเมินค่าตัวเองว่าถ้าบริษัทหรือองค์กรไม่มีเราแล้วบริษัทจะอยู่ไม่ได้ จะอยู่ไม่รอด จะพัง ผิดนะ ผิดบริษัทไม่ได้หวังพึ่งแค่คนคนเดียว ไม่ได้หวังพึ่งแค่คนคนเดียว อย่างครูพี่เล็กเองเนี่ยจะตระหนักแล้วก็เตือนตัวเองบ่อยๆเรื่องนี้ว่าเราเนี่ยไม่ใช่เป็นคนที่สำคัญแล้วก็ไม่ใช่เป็นคนที่มีผลมีบทบาทที่จะทำให้องค์กรเนี่ยอยู่รอดหรือก็ร่วง แน่นอนมันมีความสำคัญที่เราจะต้องทำหน้าที่ของเราให้ดี มีหน้าที่อะไรของเราเราก็รับผิดชอบตามบทบาทหน้าที่ของเราที่เราได้รับผิดชอบ แล้วก็ทำให้มันดีเต็มความสามารถของเรา แต่อย่าหลุดประเด็น เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราหลุดประเด็นว่าเราเป็นคนสำคัญที่บริษัทขาดเราไม่ได้ หนึ่ง เราจะเหลิง หลงระเริงกับความคิดแบบนั้น ทำไม ข้อที่2 ทำให้เราเนี่ยเย่อหยิ่งจองหองนะ แล้วก็ประเมินค่าตัวเองเนี่ยสูงเกินไป สูงเกินไป เพราะอะไรครูเบรมีเคส ก็คือคนในบริษัทนะมากมายที่คิดว่าตัวเองเป็นแบบนี้ แล้วหลังจากที่ตัวเองเกษียณไป บริษัทก็ยังอยู่ได้ เข้าใจป่ะ บริษัทก็ยังอยู่ได้ เพราะว่าเขาบริหารด้วยระบบไม่ได้บริหารด้วยคน เขาใช้ระบบทำงาน ไม่ใช่ใช้คนทำงาน นั่นหมายความว่าคนบางคนออกจากบริษัทระบบยังคงต้องอยู่ ระบบยังคงต้องอยู่ ฉะนั้นเนี่ยมันยังคงเดินต่อไปได้ แล้วประเด็นที่3 ถ้าเราหลงเข้าใจผิดว่าเราเป็นคนสำคัญที่สุดของบริษัท เราจะละเลยเรื่องของการดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพของตัวเอง อย่างครูพี่เล็กเองยอมรับว่าเข้างานใหม่ๆ ครูพี่เล็กก็คิดแบบนี้ว่าเราเป็นคนที่สำคัญ บริษัทขาดเราไม่ได้เลย ครูพี่เล็กก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงาน ทำงาน ทำงาน จนแบบว่า ลืมที่จะดูแลตัวเองนะ ลืมที่จะดูแลตัวเองทำงานงกๆแล้วความเครียดอ่ะมันเข้ามาโดยที่เราไม่รู้ตัว หน้าตาเนี่ยดำกลับมาบ้านเนี่ยไม่พูดกับใครเลยนะ จนแม่ครูพี่เล็กอะก็ไม่กล้าพูดด้วย คือแบบช่วงนั้นน่ะหนักมาก แล้วสุดท้ายครูพี่เล็กก็ป่วยนะ ครูพี่เล็กก็ป่วย คือสาเหตุของการป่วยอะครูพี่เล็กก็ประเมินไม่ได้หรอกว่ามันเกิดจากอะไร แต่แน่ๆคือเราละเลยที่จะดูแลตัวเอง เพราะว่าเราอะทุ่มเทให้กับเรื่องอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรของเรามากเกินไป จนลืมที่จะกลับมาดูตัวของเราเอง ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราคิดผิดว่าเราเนี่ยเป็นคนสำคัญบริษัทขาดเราไม่ได้เหมือนที่ครูพี่เล็กเคยคิดผิดมาก่อนเนี่ยอยากจะบอกนะคะ คนที่ทำงานอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่คนที่อาจจะต้องเริ่มทำงานนะคะว่าเราเป็นคนสำคัญแต่ไม่ใช่ว่าบริษัทขาดเราไม่ได้โอเค แต่คนที่ขาดเราไม่ได้ก็คือคนในครอบครัวต่างหากล่ะที่เขาอะขาดเราไม่ได้เนาะอันนี้ครูพี่เล็กก็ฝากเป็นมุมมองของการใช้ชีวิตที่พลาดของครูพี่เล็กมาแล้วก็อยากที่จะมาเป็นออกกระจายเสียงให้กับผู้คนนะคะว่าเราพยายามที่จะคิดใหม่แล้วก็ทำงานให้ดีแล้วก็กลับบ้านก็มาดูแลตัวเองดูแลคนในครอบครัวแล้วที่สำคัญก็คือดูแลสุขภาพใจดูแลสุขภาพกายของเราให้ดีนะคะยิ้มให้เยอะๆแล้วชีวิตของเราก็จะมีความสุขเนาะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะสามารถที่จะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูพี่เล็กที่เพจครูพี่เล็กสอนISO 9001อย่างง่ายเนาะแล้วยังไงมาติดตามกันว่าคลิปหน้าครูพี่เล็กจะมีอะไรดีๆมาเล่าให้ฟังนะคะสำหรับวันนี้ครูพี่เล็กไปก่อนสวัสดีค่ะ